วันนี้ ว่างว่างว่างจริงๆ ออกมานอกสถานที่หน่อย เข้าป่าเข้าดง นะ อากาศร้อนร้อนมาก บอกเลยจริงๆ ร้อนสุดๆ ร้อน ร้อนจริงๆ <laughs> มาเอาผึ้ง วันนี้เขาว่าง วันนี้มีคนว่าง พามาหาผึ้ง หาตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะ วันนี้ เจอแล้ว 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 นี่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 ได้แล้ว ได้แล้ว ตัดสั้นๆหน่อยไปเอาให้แม่ เข้าป่าครับ มาหาผึ้ง นี่นี่ได้แล้วได้แล้ว นี่นี่นี่ นี่
มีตาท่านครับพยายามมาทัน
โอ้ยโอ้ยโอ้ยล่วงล่วงล่วง นี่นี่ น้ำฉ่ำๆตัวเป็นๆผึ้งธรรมชาติผึ้งมิ้ม อันนี้ดูบรรยากาศนะคะ ร้อนร้อนมาก ร้อนแบบ เฮ้ย ร้อนตับแตก นานๆออกแดดทีก็จะเป็นลมเหมือนกัน นี่ อันนี้ที่ได้วันนี้เพิ่งได้3หลัง นี่ นะ คือ ผึ้งมิ้มเขาเป็นผึ้งธรรมชาติ มันไม่ได้หาได้ง่ายๆ แล้วก็หัวแต่ละหัวน้ำเขาก็ไม่ได้เยอะ นี่นะ ดวนเนี่ย มันก็ไม่ได้น้ำเยอะอะไรมากมายขนาดนั้น ถ้าเราไปซื้อผึ้งที่เขาบอกว่าเป็นผึ้งมิ้มธรรมชาติขวดละ100อย่างเงี้ย มันก็น่าคิดนะ เอาจริงๆมันก็น่าคิดนะว่าใช่หรือไม่ใช่ แต่ว่า <laughs> กินไม่เป็น ไม่ยากใส่ปากเคี้ยวๆจบ นะ ใครบอกว่ากินผึ้งไม่เป็นใส่ปากเคี้ยวๆจบ อันเนี้ยตัวเนี้ย อันนี้คือตัวอ่อนของเขานะ บางคนเขาก็กินนะ บางคนเขาก็ กิน เอาตรงเนี้ยไปจิ้มกับน้ำแล้วเขาก็กิน แล้วเขาก็คายซากออก แต่บางคนเขาก็เอาไปย่าง ย่างเหมือนผึ้งหลวงอะ่ะ แต่บางคนเขาก็ไม่ชอบนะ เขาว่ามันคาว อันนี้ก็แล้วแต่นะ นี่
ยังไม่เลยเลย
นี่ให้ดู นะ หวานหวานฉ่ำๆผึ้งแท้ๆ 100% อ่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยว ตอนเย็นกลับถึงบ้านเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที บ๊ายบายนะ